สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาดักแมงกซอนไว้จุดเดิมนะครับจุดตรงนี้นะครับผมเคยดักได้10บโลนะครับวันก่อนนะครับก่อนที่ฝนจะตกมานะครับอันนี้เว้นไปได้อาทิตย์กว่าแล้วนะครับนี่นครับผมดักตรงโน้นนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูลำโพงก่อนนะครับตัวนี้ซื้อมาใหม่อีกตัวนะครับนี่นะครับแต่ตอนนี้ผมแค่มาขุดหลุมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราให้มืดก่อนนะครับเดี๋ยวมืดจะเอาตัวลำโพงมาวางไว้นะครับนี่นะครับถ้าเพื่อนๆหาลำโพงนะครับผมแนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับนี่นะครับ130 TU นทนะครับถ้าเป็นรุ่นที่ตรงนี้เป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับรุ่นนั้นใช้ไม่ดีนะครับจะเปิดไปประมาณ10 ยี่สิบนาทีนะครับเสียงก็จะหายนะครับพอเปิดอีกรอบเสียงก็จะเบานะครับตัวนั้นผมเคยสั่งมาแล้วนะครับก็สั่งมาห้าตัวนะครับก็คืนร้านค้าไปหมดนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากได้ลําโพงนะครับก็ไปสั่งซื้อในลาซาด้าได้นะครับเพราะว่าผมก็ซื้อมาจากลาซาด้าเหมือนกันนะครับราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับราคาก็ไม่เกินสี่ร้อยนะครับสาหรับลําโพงตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูหลุมนะครับ อันที่จริงหลุมนะครับผมเคยขุดไว้แล้วนะครับแต่น่าจะน่าจะหายไปแล้วนะครับเพราะวัวควายเดินแถวนี้นะครับนี่นะครับวัวควายมากินน้ํานะครับนี่จุดตรงนี้นะครับที่ผมเคยขุดไว้นะครับนี่นะครับก็วางแบบนี้เลยนะครับหันหน้าไปฝั่งโน้นนะครับ แต่อันที่จริงนะครับแมงกีซอนนะครับจะมารอบบเลยนะครับนี่นะครับจากด้านบนมาจากตามทุ่งนานะครับแต่ผมไม่ได้ขุดข้างบนนะครับขุดไว้ด้านล่างนะครับเพราะว่าดินด้านล่างนิ่มกว่านะครับถ้าเพื่อนๆสะดวกนะครับขุดไว้ด้านบนก็ได้นะครับตอนนี้ขุดหลุมวางถังไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวกลางคืนนะครับผมจะเอาลำโพงมาวางไว้นะครับนี่นะครับตอนนี้ยังไม่วางไว้นะครับเพราะว่า ยังไม่มืดนะครับเดี๋ยวเราให้มืดกว่านี้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาวางไว้นะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับจุดนี้นะครับวันที่ได้เยอะสุดก็เกือบสิบโลนะครับวันนั้นแต่โดยรวมๆแล้วนะครับที่เคยดักตรงนี้นะครับบางวันก็มาประมาณสามสีโลนะครับก็น่าจะได้ ประมาณ20กว่าโลแล้วนะครับตรงนี้น่าจะ20 30ินะครับเพราะว่าพ่อผมเคยมาดักตรงนี้ด้วยนะครับน่าจะเกือบเกือบ30บโลนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็กลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวคืนค่อยมาใหม่นะครับตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับผมเอาลำพงมาวางไว้แล้วนะครับนี่นะครับ การต่อนะครับบวกก็ขีบสีแดงนะครับส่วนลบก็สีดํานะครับนี่นะครับจะมีสัญลักษณ์เขียนบอกไว้นะครับเดี๋ยวจะเอาไฟฉายมาใส่ตรงนั้นด้วยนะครับไฟฉายจะหักแล้วนะครับนี่นะครับจะแขวนไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดเสียงล่อไว้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูผลงานกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเมื่อกี้นะครับเห็นแสงไฟอยู่ตรงนั้นนะครับก็มีคนดักไว้ตรงนั้นด้วยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูตรงนั้นนะครับว่าใครดักนะครับไปดูว่าเขาดักเข้าหรือไม่เข้านะครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับน่าจะเป็นของพ่อผมเองนะครับที่มาดักไว้นะครับตอนนี้ก็เป็นหลุมเดิมเหมือนกันนะครับวันั้นดักได้ประมาณสองกิโลนะครับหลุมนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้จะมีตัวหรือไม่มีนะครับ ก็มีมาบ้างนะครับสาหรับหลุมนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับถ้าผมมาก่อนนะครับผมจะถ่ายลุมนี้ให้เพื่อนๆดูเหมือนกันนะครับว่าจะได้แมงคีซอนหรือไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอดูตอนพรุ่งนี้เลยนะครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับอันนี้นะครับลําโพงดับไปเองนะครับน่าจะเกิดจากแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับแบตเตอรี่น่าจะอ่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ชาร์จไฟนะครับมันจีซอนได้นิดเดียวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเสียงดังนะครับแต่ดังไม่ค่อยแรงนะครับ นะครับได้นิดเดียวนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกตัวนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับตัวนี้ลำโพงยังดังแรงอยู่นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับน่าจะได้โลกว่านะครับดูดูแล้วนะครับ นี่นะครับถ้าเพื่อนๆจะดักนะครับแนะนำให้หากระมังใหญ่ๆนะครับเพราะว่าเข้าดีนะครับถ้าเป็นถังเล็กนะครับจะสะดวกคนย้ายนะครับแต่แมนชินจะเข้าลำบากหน่อยเพราะว่ามันเล็ก เดี๋ยวจะเอาไปเลยนะครับนี่โอ้ตัวสวยๆเลยนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ ราอนี่อันนู้นลวงพงศ์วันลดุดข้างนอกะมันบ้านนันติเอาม้ไปเยเลยตะลืดอมือตอนเราบุญใบทุ่งก็ลืดเนาะบุญทุ่เกงครับเเรือบานว่าน,นี่ท้าปีกโลเนี่บมันมานชาร์จ mùi ra mũi banda rồi thoo ho nom thoo <tí mh> thoo <tí mh> thoo <tí mh> thoo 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 អត់ទៅហូបហូបល្ងៃណាខ្ញុំមានបនចាស់ខ្ញុំយកពណ៌នេះចែងអត់ខត់ទៀតថ្ងៃត្រង់យកចែងមួយມັນចាំតតល្ងាចផ្លើមកខាងវិញយ៉ាងក៏ទៅຕັກអូពលៀនប៉ុនថ្មី นี่นะครับผลง,งานนี่นะครับตาดักไว้แถวๆนั้นอีก1จุดนะครับน่าจะได้เยอะกว่านี้คิดบอกว่าได้2โลก,กว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ Auf den